สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Have A B O Day วันนี้เราอยู่ที่จังหวัด เอ้ย เอ้ย จังหวัดอำเภอร้องกวาง เออ
จังหวัด
เราอยู่ที่ร้องกวางครับกำลังจะไป สวน เอ้ยไร่ลุงลุงล้อม
ไร่
ใช่เห็นว่ามันสวยมากก็เลยอยากจะลองไปดู แต่ไม่ได้พักที่ไร่ลุงล้อมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า คาเฟ่บนเขา
ไร่ข้าวโพด
จังหวัดแพร่ ได้ข้าวโพดเหรอ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เส้นทางไปไร่ลุงลองนะครับทุกคนก็จะเดินทางไม่ยากเลย ห่างจากตัวเมืองแพร่เนี่ยไม่มาก ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ไปช่วงนี้เนี่ยมีฝนตกบ้างสลับกันไป บรรยากาศข้างทางก็สวยงามมากๆเลย ที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นปลูกเป็นต้นข้าวโพดเป็นหลักเลยนะครับ ภูเขาก็จะมีความเป็นแบบว่าเขาเทเลทับบี้มากๆ ขับแป๊บเดียวเนี่ยก็มาถึงไร่ลุงลองแล้วเรียบร้อยนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง จะสวยจริงๆหรือเปล่า นี่ครับทุกคนถึงแล้วไร่ลุงลอนนะครับ อยู่ที่เมืองแพร่นั่นเองโอ้สวยมาก เขามีรถ เอ ที วี ให้ขับด้วย แล้วก็มีวิวนะครับ ปังๆ ตรงป้ายเนี่ยสวยมากเลย ดูดอกดาวเรืองดิ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น เราสามารถไปสั่งพวกเครื่องดื่มของกินได้นะครับ แล้วก็จะมีโซนที่พักด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็นั่งชมวิวกันก่อนที่ฝนจะตกดีกว่า บรรยากาศที่นี่นะครับก็ดีมากๆเลย ถ้าหากไปวันธรรมดาเนี่ยคนจะไม่เยอะ แล้วก็จะเจอน้องหมานะครับที่จะมาดูแลมาต้อนรับเรา ที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่เล็กๆด้วย เย้มาเร็วเร็วนี่ตรงนี้ก็เป็นโซนที่พักนะครับทุกคน เขาก็จะมีเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้ ตอนแรกเรากะว่าจะมาพักที่นี่นั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายไปไปมาๆก็โอเคนอนในเมืองดีกว่านะครับ ดูวิวดิโหบอย สุดยอดมาก วิวดีมาก จริงๆถ้าเรามาพักมันก็น่าจะ work เหมือนกันนะ
ใช่แต่เราไม่ได้มาพัก
นี่นะครับก็เป็นข้าวที่เราสั่งมากินกัน ข้าวไข่เจียวแล้วก็ข้าวผัดนะครับ ที่นี่เขามีแค่สองเมนูถ้าเป็นข้าว แต่ว่าก็จะมีอย่างอื่นด้วย ที่เป็นแบบว่าปิ้งย่าง ซึ่งต้องรอตอนเย็น นี่ กินข้าวกับวิวแบบปังๆแบบนี้นะครับทุกคน จึงๆวิวดีมาก แต่ตอนนี้เริ่มร้อนละ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนดีกว่า แจ้แดม บอยกำลังกินข้าวอยู่นะครับทุกคน เรามาดูสารคดีสัตว์โลกกันดีกว่า นี่นี่นี่คือวิวข้างหลังเราเองนะครับ ดูดิ มันดีมาก แล้วก็มีวิวข้างหลังอีก ตรงนู้นเป็นวิวถนนแล้วก็ไร่ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วก็จะลงไปข้างล่างตัวเมืองแพร่แล้ว ไปข้างล่างต่อ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
มีคาเฟ่เยอะเลย
ให้มากินข้าวกันนะครับ นี่ทุกคนทุกคนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางผ่านก่อนที่จะไปถึงไร่ลุงลอนก็จะมีวิวปังๆแบบนี้ อยู่ข้างทางเลย แวะมาถ่ายรูปได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเจอวิวปังๆตรงนู้นเหมือนจะเป็นเขื่อนด้วย เจดึงทุกคนครับ ตอนนี้เรากินข้าวที่ไร่ลุงลอนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แวะคาเฟ่ที่ไร่ลุงลอนนิดหน่อย แดดร้อนมาก จากเมื่อกี้ที่เหมือนฝนจะตก จู่ๆก็แดดมาแรงเลย ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ
สั้นจริง
สั้นจริง เพราะว่าข้างบนนี้แทบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าใครที่อยากแบบเอ้ยหนีความวุ่นวายจากข้างล่างมาพักแบบว่าชิลๆก็มาพักที่นี่ได้นะครับเขามีบ้านพักให้หลายหลังอยู่ แต่ว่าเป็นห้องน้ำรวมนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
ต่อให้จะมากี่คนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับ หลังหนึ่งน่าจะประมาณราคาเจ็ดร้อยบาทพักได้สองคน ตอนแรกเรากะจะจองมาแล้วแหละ แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมา อืม เที่ยวแพร่ครั้งแรก นอนในเมืองดีกว่าเที่ยวแบบลองไปเที่ยวในเมืองดูนะครับ
ใช่
เพราะว่าปกติเราเที่ยวบนดอยนอนบนดอยเนี่ยบ่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ เที่ยวเมืองแพร่ แต่ว่าจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้สั้นๆนะครับ ไปละ
บ๊ายบาย
ไปแพร่ดีกว่า ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
บาย
บาย